ดีเจแมนโพสต์รูปคู่ใบเตยพร้อมแคปชั่นเศร้า ต้องบอกเลยว่าผ่านมรสุมชีวิตกันเยอะมากสำหรับช่วงนี้ ดีเจแมนและใบเตยสุธีวัน สองสามีภรรยา แน่นอนว่าก็มีหลายคนที่พยายามส่งกำลังใจให้อย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวล่าสุดทางด้านดีเจแมนได้ออกมาโพสต์ภาพขณะที่กำลังก้มกราบคุณแม่เนื่องในวันเกิดพร้อมระบุข้อความว่า Happy Birthday ครับแม่ ผมขอให้วันเกิดปีนี้แม่มีสุขภาพแข็งแรง และอยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้ผมและครอบครัวไปนานๆ ครอบครัวเราจะผ่านเรื่องราวร้ายๆไปได้ ผมจะเข้มแข็งและเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี อย่างที่แม่สอนผมเสมอ รักแม่ครับ และในเวลาต่อมาดีเจแมนก็ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับใบเตย ภรรยาสุดที่รักพร้อมระบุข้อความว่า ทุกคนเคยร้องไห้ มันสื่อความหมายว่าเธอจะก้าวต่อไปบนโลกใบนี้ ในเวลาต่อมาคุณแม่ของดีเจแมนก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า สู้ๆนะลูก จับมือกันไว้แน่นๆนะ แม่และครอบครัวเราจะเป็นกำลังใจให้และจะสู้ไปด้วยกัน แม่คิดว่าความกตัญญูของลูกจะนำพาลูกให้แม่รอดปลอดภัย ความจริงความถูกต้องจะมาพร้อมกับความยุติธรรมนะครับลูก แม่ขออวยพรให้ลูกทั้งสองพ้นเคราะห์พ้นโศกนะลูกนะ เราจะจับมือสู้ไปด้วยกันครับ รักและห่วงใยลูกเสมอ ลูกเจ็บแค่ไหนแม่ขอเจ็บแทนลูกได้ไหมคะ